วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสิบสี่ นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลำพูน อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน ทรงเปิดการประชุมวิชาการระดับชาติของสมาชิกองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี หรือ อกท ครั้งที่ สี่สิบสี่ซึ่งเป็นองค์การของนักศึกษาที่ดำเนินการโดยนักศึกษาเพื่อนักศึกษา โดยกำหนดให้มีการจัดประชุมวิชาการระดับชาติปีละหนึ่งครั้ง ดำเนินกิจกรรมมาอย่างต่อเนื่อง เริ่มจากแต่ละวิทยาลัยคัดเลือกตัวแทนมาแข่งขันและเข้าร่วมในระดับภาค ซึ่งมีสี่ภาคได้แก่ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ เพื่อหาผู้ชนะเลิศในการนำเสนอผลงานทางวิชาการ ทักษะวิชาชีพ การประดิษฐ์และนวัตกรรม ตลอดจนการประกวดแข่งขันต่างๆ เพื่อเป็นตัวแทนระดับภาคไปแข่งขันเวทีระดับชาติ โดยเจ้าภาพจัดงานจะหมุนเวียนไปแต่ละภูมิภาค โอกาสนี้พระราชทานโล่แก่หน่วยอกทดีเด่นระดับชาติ สมาชิกอกทดีเด่นระดับชาติ ศิษย์เก่าอกทดีเด่นระดับชาติ เข็มที่ระลึกผู้ทำคุณประโยชน์ และสมทบทุนมูลนิธิอกท จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการทางวิชาการ ซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งในการพัฒนานักเรียน นักศึกษาอาชีวเกษตร ได้เรียนรู้เทคโนโลยีการเกษตร พัฒนาความคิดสร้างสรรค์และฝึกฝน ให้สามารถใช้ทักษะและประสบการณ์เพื่อสร้างประโยชน์แก่ตนเอง และแก่วงการเกษตรกรรมของประเทศต่อไป อีกทั้งเป็นการนำผลสำเร็จของสมาชิกปัจจุบัน และสมาชิกศิษย์เก่ามาจัดแสดง เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการประชุมวิชาการครั้งนี้ด้วย อาทินิทรรศการเฮาะที ราชินีแห่งขุนเขา จากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลำพูน นำผลการศึกษาเกี่ยวกับเฮาะที พืชที่พบในธรรมชาติ บริเวณแหล่งต้นน้ำบนภูเขาสูง ซึ่งมีสรรพคุณทางยา มีผลดีต่อระบบขับถ่าย มารังสรรค์เมนูเชิงสุขภาพได้แก่ ผงปรุงรสเฮาะที ลูกชิ้นกลมกลิ้งเฮาะที น้ำปรุงรสส้มตำสำเร็จรูปเฮาะที และไส้อั่วเฮาะที เพื่อต่อยอดธุรกิจสู่การเป็นผู้ประกอบการใหม่ นิทรรศการกระโดนสรานจากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการบูรณาการการจัดการเรียนการสอนแบบใช้โครงการเป็นฐาน จากการเลี้ยงดูสู่การแปรรูปผลิตภัณฑ์และจัดจำหน่าย เนื้อแดดเดียวกระโดนสราน จากโคเนื้อสายพันธุ์พื้นเมืองที่เรียกว่าวัวกระโดน และนิทรรศการปูดำขยำเงิน จากวิทยาลัยประมงติณสูลานนท์นำเสนอปูดำไร้กลิ่นโคลน สะอาดเนื้อแน่นหวานใส่ใจในการเลี้ยง ใช้ธรรมชาติบำบัด โดยนำนวัตกรรมระบบน้ำหมุนเวียนมาใช้ในการเลี้ยงปู ให้มีขนาดตามที่ตลาดต้องการ ควบคุมคุณภาพน้ำซึ่งเป็นหัวใจหลักของการเลี้ยงปู ประกอบกับการศึกษาวิจัยและพัฒนาคุณภาพของปู ก่อนออกสู่ตลาดอย่างสม่ำเสมอ จากนั้นทรงเปิดแพรคลุมป้ายอาคารทูลกระหม่อมแก้วเป็นอาคารสองชั้นภายในประกอบด้วยห้องทรงงานและห้องประชุมจัดสร้างขึ้นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนการสอนให้กับนักศึกษาวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลำพูนให้มีคุณภาพได้มาตรฐานสากลและบริการวิชาชีพสู่ชุมชนปัจจุบันเปิดการสอนหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส และหลักสูตรทวิภาคีที่ผู้เรียนจะได้เรียนในสถานศึกษาและฝึกภาคปฏิบัติในสถานประกอบการจริง เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดทิพย์อัปสรอมรอินทร์อำเภอเวียงหนองล่องจังหวัดลำพูนโอกาสนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพกษัตริย์ไทยณศาลามหาราช จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังวิหารทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธเมตตาธานีศรีหริภุญชัยประธานพระประธานวิหารแล้วพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์สมโภชวัดทิพย์อัก วัดทิพย์อัปสรอมรอินทร์เดิมชื่อวัดวัดน้อยวัดสแกงวัดน้อยวังสแกงนั้นสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยพระนางจามเทวีเวลาผ่านไปสภาพทรุดโทรมจนมีสถานะเป็นวัดร้างเหลือกำแพงโบสถ์เพียงด้านเดียวต่อมาพลเรือเอกอมรเทพณบางช้างได้มีนิมิตในการสร้างวัดในพื้นที่คล้ายกับที่บริเวณนี้จึงได้ร่วมกับผู้มีจิตศรัทธาจัดสร้างวัดขึ้นใหม่บนพื้นที่ สี่สิบ ไร่ประกอบด้วยอุโบสถเจดีย์วิหารศาลามหาราชตำหนักพระนางจามเทวีที่พำนักสงฆ์วิหารปฏิบัติธรรมอาคารพักและสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆเพื่อเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมที่สำคัญของจังหวัดลำพูนและภาคเหนือ ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินออกจากวิหารไปยังอุโบสถทรงประกอบพิธีตัดหวายลูกนิมิตเสร็จแล้วทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธกรุณาภาราสันติธรรมพระประธานอุโบสถ จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังตำหนักพระนางจามเทวีทรงวางพวงมาลัยสักการะพระรูปพระนางจามเทวี ต่อจากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการซึ่งวัดได้สนับสนุนการดำเนินกิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียงและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของนักเรียนโรงเรียนในตำบลหนองล่องอำเภอเวียงหนองล่องและช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ตามกำลังของวัดในกรณีฉุกเฉินโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเวลาเกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และภัยพิบัติตามธรรมชาติ สำหรับการบูรณะวัดทิพย์อัปสรอมรอินทร์เริ่มดำเนินเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วเสร็จเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ปัจจุบันมีพระมหาทศพรทศวโรเป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์และสามเณรจำพรรษารวมสี่รูป